สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเป็นอีกพื้นที่หนึ่งครับที่มีผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัจจุบันนี้พวกเขาได้รวมตัวกันจัดตั้งเป็นกลุ่มเยียวยาหนองจิกมินิมาร์ทโดยมีศูนย์ให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจังหวัดปัตตานีเข้ามาดูแลครับ กลุ่มเยียวยาหนองจิกมินิมาร์ทอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเป็นกลุ่มที่มีการส่งเสริมอาชีพให้กับสมาชิก ซึ่งได้จัดตั้งขึ้นโดยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และหลายครอบครัวต้องสูญเสียหัวหน้าครอบครัวนำมาซึ่งความเดือดร้อนต่อการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน โดยเฉพาะอาชีพที่จะสร้างรายได้เพื่อหาเลี้ยงครอบครัว และเพื่อเป็นการสร้างรายได้เสริมให้ครอบครัวอีกทางหนึ่งสมาชิกกลุ่มเยียวยาอำเภอหนองจิกจึงได้ลงมติที่จะจัดตั้งร้านค้ามินิมาร์ทขึ้นบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี ซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งสมาชิกในกลุ่มได้ร่วมลงหุ้นกัน โดยมีศูนย์ให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบจังหวัดปัตตานีเป็นหน่วยงานที่เข้ามาดูแลครับ
อ๋อก็ดิฉันก็เป็นเมียข้าราชการใช่ไหมคะ ก็อยู่สวอหนองจิกนะคะก็ถูกซุ่มยิงระหว่างออกลาดตระเวนใช่ไหมคะก็ได้รับผลกระทบ หมายถึงดิฉันก็ ตอนนี้ก็เรียนจบแค่ม.6 ก็ไม่มีวุฒิที่จะต้องไปทำงานเหมือนเพื่อนๆเขาที่เป็นราชการทั่วไปใช่ไหมคะ ก็ได้มาสมัครงานโครงการเยียวยา 4,500 ใช่ไหมคะ ในห้องป้องกันอำเภอหนองจิก พอเรามาอยู่ในศูนย์รวมของข้าราชการเราก็จะมีความรู้สึกว่า ทางหน่วยงานเขาช่วยเหลือเราทุกอย่างทางหน่วยงานศูนย์เยียวยาจังหวัดกับศูนย์เยียวยาอำเภอหนองจิก เขาจะถามแล้วก็ take care พวกเรามาตลอดเลยค่ะเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรอะ เงินช่วยเหลือเยียวยาค่ะบางครอบครัวก็ลูกมากใช่ไหมคะเงินแสนหรือ200,000บางครั้งก็ไม่พอที่จะเลี้ยงชีพของตัวเอง ก็เลยก็เนี่ยช่วยกันแบบภายในกลุ่ม เพื่อนๆภายในกลุ่มอย่างเช่นดิฉันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเริ่มปรับสภาพจาก ความเป็นอยู่ที่ว่าเศร้าซึมคิดไม่ออก ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มยิ้มเริ่มแบบว่า มี การแต่งตัวที่ดีขึ้นยิ้มแล้วก็มีรายได้เข้าสู่ครอบครัวลูกก็สามารถที่จะหารายได้จากในจุดเนี้ยค่ะจุด เราได้เปอร์เซ็นต์ทางนี้แล้วก็ไปเรียนพิเศษลูกก็สามารถได้เรียนพิเศษ ถ้าว่า พูดไม่ก็ถูกถ้าเกิดว่าเราขายได้อย่างนี้ตลอดคือพวกเรา43ชีวิตมันก็จะแบบ ดีๆขึ้น นี่ถ้าให้พูดจากใจอยากจะขอขอบพระคุณจริงๆเลยจากหน่วยงาน ศูนย์เยียวยาจังหวัด และก็ศูนย์เยียวยาอำเภอที่ได้ช่วยชีวิตพวกเราทั้ง 43 คนเนี่ยในอำเภอหนองจิกเนี่ยค่ะดีขึ้นมาเยอะเลยค่ะ
ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ สบต.ของเราทุกคนมั่นใจพึ่งได้ ร้านค้ากลุ่มเยียวยาหนองจิกมินิมาร์ทเป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่ผู้ได้รับผลกระทบหวังเพียงจะให้เป็นอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวครับ พบกับรายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ตอนนี้ต้องฉลอง
ด้วย1ใน4 Moisturizing Cream พร้อมวิตามิน E และ F ใหม่ Dove Whitening Deo ช่วยบำรุงถึงชั้นผิว ให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น
เราก็เห็นความแตกต่างได้
ความกระจ่างใสในแบบ Dove เกิดจากการช่วยบำรุงถึงชั้นผิว
ทองคำแท้ผสานส่วนผสมลดเลือนริ้วรอยประสิทธิภาพสูงสุดของ Pond's Pond's Gold Radiance ใหม่ พิสูจน์แล้วว่าช่วยฟื้นบำรุงความหม่นหมองแห่งวัยได้ทั้ง 4 มิติ ริ้วรอย สีผิวไม่สม่ำเสมอ ผิวแห้งกร้านและความหมองคล้ำ คืนผิวเปล่งประกายแห่งวัยเยาว์ให้คุณ ด้วย Pond's Gold Radiance พิเศษ Day Cream เพียง 449 บาท ถึง 31 กรกฎาคมนี้
ใหม่ไอศครีม Wall's Selection fruit salad อร่อยเต็มอิ่มกับสลัดผลไม้เต็มคำในไอศครีมเนื้อเข้มข้น Wall's Selection ให้วันสุดสัปดาห์ของคุณเป็นวันสุดพิเศษ